ไอทีประจำบ้าน สวัสดีครับ มีของถูกมารีวิวให้ชมเช่นเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นหูฟัง Airpods Pro 2 นะครับ เป็นรุ่น ANC ก็คือ Anti Noise Cancelling นะครับ ตัวนี้สามารถตัดเสียงได้แต่ผมก็ยังไม่ทดสอบนะ เพื่อที่จะให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ก็เลยยังไม่แกะ กะว่าจะมาแกะให้ชมด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดะครับ สามารถแกะได้ตามฉลากสีเขียวนะครับ ก็ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ด้านล่างครับ นี่นะครับ จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ ดูด้วยกันช้าๆนะครับ ดีไซน์แบบ Apple โอ้โห สวยนะ ทำออกมาได้ดีนะครับ กระดาษเหมือนของแท้เลย แต่ว่ามันก็จะไม่ได้สวยเหมือนของแท้เท่าไหร่ ของแท้กระดาษมันจะดูคุณภาพกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ตัวนี้ถือว่า กระดาษบางๆ ดูดีขึ้นมาจากเวอร์ชันก่อนๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยครับบางๆ แต่ว่ากระดาษมันก็จะไม่ได้เป๊ะ มีภาษาไทยด้วยเหรอ เอ๊ะ ดูเหมือนจะของแท้ แต่มันก็ไม่แท้ เพราะว่ามันเหมือนมากนะครับ เนี่ยครับ มีภาษาไทย มีภาษาไทยยังกับ OEM นะครับ จีนทำแบบนี้อีกแล้วเพียบเลย แต่คราวนี้เหมือนมาก มาดูที่สติกเกอร์นิดนึง ตามนี้เลยนะครับ โอเค มาดูตรงนี้ มาแบบนี้สวยครับ ทำออกมาได้ดี น้ำหนักดีครับ มีสายห้อยมือมาด้วย ใส่ข้อมือได้ มีบริเวณนี้ครับ เอาไว้เหน็บ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแบบเนี้ยเอาไว้เหน็บอะไร ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมจะมาอย่างเร็ว แล้วก็จะพยายามทดสอบให้เยอะ แล้วก็มาเล่าต่อให้ฟังนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ ซึ่งสายชาร์จเป็นสายชนิดที่เป็น USB-C นะครับ to Lightning โอเค ก็ถือว่าเป็นสายที่ค่อนข้างโอเคครับ สัมผัสได้ดี มันลื่นๆ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ รุ่นก่อนๆเนี่ยจะแข็งๆหน่อย แต่ตัวนี้รู้สึกว่าคุณภาพก็ทำขึ้นมามากขึ้นนะครับ ดูดีขึ้น แล้วก็ด้านล่างมีจุ๊บหูฟังนะครับ ตัวนี้เป็นที่ใส่หูนะครับ เป็น earbud 3 ขนาด แกะเลย เนี่ยครับ 3 ขนาดนะครับ ว้าว มีขนาด L S XS นะครับ หมดแล้วครับ ในกล่องมีเท่านี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัว หูฟังกันเลยครับ สวยเลยสวยมากๆนะครับ ผมเองก็ เจอการแกะแบบนี้มาเยอะเนี่ยครับตามนี้เลยที่ผมโชว์เนี่ยนะครับผมจะเทียบกับพวกนี้ แล้วก็มาเล่าให้ฟัง มีที่ใส่มาแล้วด้วยแล้วก็ให้มาอีก3อันสำหรับจุ๊บตัวนี้นะครับมีมาอีก3นะเป็นคนละแบบนะครับ มันจะคนละทรงกันนิดนึงเนี่ยครับ ฝั่งนี้ทางขวา บริเวณนี้ จะเป็นคล้ายๆตาข่ายครับ ดูใกล้ๆนะครับตรงนี้เป็นตาข่าย แต่ก็เป็นรูปทรงตาข่ายเฉยๆเพราะว่ามันละเอียดมากดูไม่ออก ด้านบนก็เป็นตาข่ายครับสังเกตดู บริเวณนี้ จะเป็นคล้ายๆพลาสติกนะครับด้านนี้นะ บริเวณด้านในครับจะมีทองแดงอยู่นิดนึง แล้วก็เป็นตาข่าย เกาได้เป็นตาข่ายครับ แล้วก็ตรงนี้ครับงานละเอียดมาก จะมีบางๆ เหมือนเป็นเยื่อกันน้ำกันฝุ่นนะครับตรงนี้นะเป็นตาข่ายเล็กๆบางๆอยู่ตรงนี้นะครับ ผมตอนแรกก็เอ๊ะงงๆทำไมมันเป็นตาข่ายเล็กๆงานละเอียดดีถือว่าโอเคโอเคเยี่ยมเลยนะครับกดเข้าไป ผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหม เนี่ยครับถอดออกมาแล้วมันก็จะงานดีครับสวย แล้วก็ใส่กลับเข้าไปแก๊กเข้าไปเช่นเดิมนะครับ บริเวณนี้ขั้วชาร์จ ก็อยู่ด้านข้างมีตัว R แล้วก็บริเวณนี้เขียนว่า Apple A2931 China แล้วก็มี Serial Number นะครับตรงนี้เป็น Serial Number ด้วยนะ โอเคเลย อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันครับ บริเวณตำแหน่งเดียวกันก็เหมือนกัน ด้านในมีตาข่ายเล็กๆบางๆสีขาว แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นตาข่าย เกาได้ ฝั่งนี้ก็จะมีเขียนเช่นเดียวกันตัวกล่องทำได้ละเอียดดีครับงานละเอียดมากเขียนว่า A2700 EMC แล้วก็มี เลข Serial Number ครับตัวที่ติดอยู่บนหูฟังเลย ว้าวสวยมากครับ มาดูตัวกล่องนิดนึงตรงนี้ครับงานเขาก็จะไม่ได้ละเอียดมาก แล้วตัวหนังสือก็จะมีความไม่ชัดอยู่เล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ปุ่มกดสัมผัสดี ตรงนี้ ไฟครับสีเขียว ออกเป็นระเรื่อ แล้วค่อยๆ จางหายไปนะครับ ดิมมิ่งได้สวยดี ตัวหูฟังลองใส่หูฟังครับ โอเคประมาณนี้ ส่วนการชาร์จใช้สาย Lightning นะครับ มีเสียงที่หูฟังด้วยมีเสียงที่กล่องนะ อีกที เสียงชาร์จติ้งขึ้นมา แล้วก็ไฟเป็นสีส้ม แล้วก็ dimming เรื่อยๆระหว่างชาร์จแล้วก็ดับไปครับ ตัวนี้เวอร์ชั่นเก่านะครับ เป็น AirPods 3 ชาร์จด้วย MagSafe ได้ ลองชาร์จตัวใหม่ด้วย MagSafe ครับ โอเคเนี่ยครับ สามารถชาร์จด้วย MagSafe ได้นะครับ เป็นแม่เหล็กติดอยู่แบบนี้ก็รู้สึกว่าแน่นดีนะครับ ไม่หล่นนะโอเคก็ประมาณนี้ บริเวณกล่องด้านล่างนะครับ เป็นพอร์ต Lightning แล้วก็ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นส่งเสียงกรณีที่มีเสียงชาร์จนะครับ เสียงออกตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างใส่สายห้อยได้ ประมาณนี้ การใส่สายห้อยก็ง่ายครับ ดูเหมือนเขาทำมาโค้งมน สอดได้ดี สอดได้ง่าย ๆเลยนะครับ ค่อยๆสอดแล้วโค้งมาเนี่ยครับทำได้ดี โอเค พี่จีนนี่เหมือนเป๊ะๆเลยนะครับโอเค ก็ประมาณนี้ครับ ห้อยได้ดี นี่เลย
การเชื่อมต่อหูฟังรุ่นนี้ซึ่งเป็น AirPods Pro 2 ปลอมนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนเดิม คุณเปิดกล่องขึ้นมา คุณก็จะเห็น pop-up ขึ้นมาใน iPhone หรือ iPad นะครับ คุณก็สามารถกดปุ่ม แล้วก็กดปุ่มด้านหลังตรงนี้ค้างเอาไว้ เขาก็จะเชื่อมต่อปกตินะครับ หลังจากที่เชื่อมต่อเสร็จแล้ว คุณก็จะเห็นข้อมูลขึ้นมาตรงนี้ ด้านนอกด้วย หรือใน Bluetooth List ด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาตรงนี้ก็จะเห็นชื่อซึ่งผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เวลาที่คุณเข้าไปดูในเมนู คุณก็จะเห็นฟังก์ชันพวกนี้ ซึ่งฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยก็จะเหมือนของแท้เลย สามารถที่จะฟังเสียงภายนอกได้นะครับ เสียงปกติ แล้วก็ตัดเสียงรบกวน อยากจะบอกว่าเขาเด่นมากเรื่องการตัดเสียงรบกวนนะครับ ถ้าคุณตัดเสียงรบกวน คุณจะหูดับทันทีนะครับ รู้สึกว่าเขาเด่นมากเรื่องการตัดเสียงเด่นกว่าทุกรุ่นที่ผมเคยแนะนำมา เด่นกว่า AirPods Pro รุ่น ANC นะครับ ซึ่งรุ่นนั้นผมก็คิดว่าตัดเสียงได้ดีแล้ว แต่รุ่นนี้ดีที่สุดนะ ดีกว่าเดิมอีกนะครับ AirPods Pro 2 รุ่นนี้ก็ตัดเสียงได้หูดับเลย กรณีที่เป็นเสียงพัดลม เสียงแอร์ เสียงอื่นๆ ที่เป็นเสียงซ่าๆที่มาคงที่นะครับ ตัดเสียงได้เงียบสนิทเลย เนื่องจากว่าเขาเป็นหูฟัง in-ear ด้วยแหละนะครับ พอตัดเสียงภายนอกได้ in-ear ด้วยมันก็เลยเสริมกันพอดีนะครับ สามารถตรวจจับใบหูได้ สามารถตั้งค่าการกด AirPods ค้างเอาไว้ได้ตรงนี้นะครับ แต่จุดหนึ่งที่อยากจะเน้นก็คือการตรวจจับหูอัตโนมัติเนี่ยเขา sensitive เร็วมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขยับนิดนึงเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเหมือนเราถอดหูฟังแล้วนะ เซ็นเซอร์เขาเร็วมาก ผมก็เลยต้องปิดนะครับ ตัวนี้เป็นจุดอ่อนเล็กน้อยที่ผมรู้สึกว่าเปิดไว้ไม่ได้ ถ้าเปิดไว้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะหลุดง่าย เราต้องนิ่งๆจริงๆนะ ถ้าเกิดเราหันซ้ายหันขวารู้สึกว่ามันสั่นนิดนึงเนี่ย มันก็จะเหมือนเราหยิบหูฟังออกจากหู มันก็จะหยุดนะครับ แล้วใส่เข้าไปใหม่มันก็จะเล่นต่อเนี่ยครับ มันรู้สึกว่าไวจริงๆ แล้วก็อื่นๆ ฟังก์ชันอื่นๆ ตามตำแหน่งทดสอบได้นะครับ แล้วก็ไมโครโฟนปรับได้ เหมือนของแท้เลยครับ ฟังก์ชันการถนอมแบตก็ได้ แล้วก็ทดสอบความพอดีจุหูฟังอย่างเงี้ยก็ได้ครับ สามารถที่จะเล่นเสียงได้นะครับ แล้วก็ชื่อโมเดล AirPods Pro โมเดล A3000 มีเลขประจำเครื่องเวอร์ชั่นด้วยนะครับ แล้วก็สิ้นสุดที่วันที่ 10 เดือน 7 ปี 25 คือ ทำมาได้ยังไงครับ เหมือนเอา serial ของแท้มาปลอมได้ แล้วก็ Apple ตรวจไม่เจอตรวจเจอว่าเป็นของแท้ซะอย่างนั้นนะครับ ลองเอาไปเคลมดูนะ บางทีอาจจะโดนไล่กลับมานะครับ ก็ หลายๆคนบอกว่าผมเอาไปเคลมได้ไหม ก็ลองดูนะครับอันนี้ก็ เป็นอะไรที่ในระบบเขาตรวจจับไม่ได้ แต่สุดท้ายมันก็คนเขาก็จะเจออยู่แล้วละครับ พนักงานเขามีวิธีทดสอบนะครับ สำหรับตัวนี้ผมก็อยากจะบอกว่าเขาทำได้ดีในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ High Res นะครับ แต่จะเป็นเสียงค่อนข้างดี เสียงเบสนุ่มลึก เบสนุ่มทำได้ดี เบสลึกทำได้ดีมากๆ โอเคเลยโซนเบสนะครับ แต่ว่าเขาจะเป็นเสียงกลางหลบใน ไม่ค่อยมีเสียงกลางเท่าไหร่ จะเป็นเสียงกลางโทนสูงจนถึงเสียงใสมากกว่า มันก็รู้สึกว่าเราเอาไปฟังเพลงบางชนิดแล้วมันรู้สึกอู้ๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดฟังเพลงแดนซ์ฟังทั่วๆไปฟังหนังนี่กระหึ่มมากๆ เนื่องจากว่าเป็น in-ear นะครับ ก็เลยทำให้เสียงเขามีมิตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปฟังเพลงเปียโน เอาไปฟังดนตรีบรรเลงมันไม่ได้นะครับ ก็ต้องบอกตามตรงนะ เพราะว่าตัวนี้เป็น in-ear และอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ใช่ High Res เนี่ย เสียงใสของเครื่องดนตรีมันน้อยมากๆ แล้วคุณจะแยกไม่ออกนะครับ ผมฟังหูฟังรุ่นนี้ซึ่งราคาสูงนะ ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ เป็น High Resolution ก็จะค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เสียงใสปิ้งออกมาเลย แล้วก็เสียงมีทุกโซนนะครับ ค่อนข้างโอเค แต่ก็เทียบราคาแล้วคนละราคากันเลยกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของปลอมเป็นสินค้าทางเลือกเท่านั้น พอดีทางร้านค้าเขาเอามาให้ ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยจะค่อนข้างโดดเด่น นุ่มเสียงเบสมากกว่าตัวนี้ ถ้าเกิดใครมีตัวนี้เทียบได้นะครับ ตัวนี้จะออกแหลมโทนกลางนะครับ ตัวนี้เป็น AirPods 3 ปลอมนะครับ ทั้งหมดนี่คือปลอมหมดเลยนะ แล้วตัวนี้ก็จะทุ้มปกติหน่อย ตัวนี้ก็โอเค แต่ว่าตัวนี้เสียงกลางจะน้อยนะครับ ถ้าตัวนี้เบสไม่มี เพราะว่าตัวนี้เป็น AirPods 2 นะครับ แบบธรรมดาแบบ earbud เนี่ยไม่มีแน่ๆนะครับ แบบนี้ก็ไม่มี ถ้าพอจะเทียบกันได้ก็เทียบกับตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็น AirPods Pro นะครับ AirPods Pro ตัวนี้ให้เสียงทุ้มแต่ไม่นุ่มนะ ทุ้มแต่ไม่เบสลึกนุ่มใสเหมือนตัวนี้ ตัวนี้จะเบสนุ่มลึกแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีมิติมีพลังมากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่มีพลังดูหนังฟังเพลงทั่วไปเพลงแดนซ์เนี่ยโอเค ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีนะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเทียบหูฟังตัวนี้กับหูฟังรุ่นอื่นๆ ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีคนละแบบกับทุกรุ่นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเบสนุ่ม โซนเบสลึก โซนเสียงกระหึ่มเนี่ยทำได้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าดูหนังฟังเพลงโอเคมากๆ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ แต่ว่าโทนเสียงกลาง โทนเสียงกลางสูงเนี่ยค่อนข้างน้อย เขาจะไปกลางสูงจนไปถึงเสียงใสเลยนะครับ ถามว่าแล้วใส่สบายไหมไม่ต่างกันครับ คล้ายๆกับตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ในลักษณะของการพกการถือการเดินทางอะไรพวกนี้โอเคเขาทำมาได้ดีมีสายห้อยด้วย แล้วก็ให้สายมามันลงตัวครับ ผมก็ค่อนข้างชอบกับการออกแบบภายนอกนะครับ แต่ติดตรงที่การใส่ตรงนี้แหละอย่างเดียวเลยที่รู้สึกว่าเซ็นเซอร์เขาเร็วเกินไปนะครับ แต่ในมุมผมก็โอเค เพราะว่าเราสามารถปิดได้นะครับ แต่อีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาเร็วด้วยเช่นกันก็คือการสัมผัส คุณแตะนิดนึงเนี่ยเขาเพลงหยุดเลยนะ ฉะนั้นเวลาใส่หูไปเสร็จเนี่ยต้องนิ่งๆ ไม่ไปจับเขาอีกเลยนะครับ ถ้าคุณไปจับไปแตะอะไรพวกเนี้ยเขาจะเซ็นเซอร์มือได้เร็ว ซึ่งไม่แน่ใจว่าดีหรือไม่ดีนะครับ พอเซ็นเซอร์มือเร็วเนี่ยกลายเป็นว่าเพลงหยุดหรือวิดีโอหยุดหรือหนังหยุดซะงั้น ถ้าเราดูผ่านมือถือเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าเราต้องกดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้าเทียบกับตัวเนี้ยเซ็นเซอร์ของ AirPods Pro รุ่นเนี้ยจะค่อนข้างช้ากว่า แล้วต้องกดต้องแตะนะครับ แต่ตัวเนี้ยแค่สัมผัสแป๊บเนี่ยกลายเป็นว่าหยุดหรือเลื่อนหรือเปลี่ยนเพลง skip แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สรุปแล้วจุดเด่นคือเรื่องเบสความนุ่มลึกของเบสแล้วก็เสียงใสนะครับ ใส่แล้วรู้สึกว่าไม่อุดอู้มากเกินไป เนื่องจากว่าเขาสามารถทำเสียงเบสได้นุ่ม แต่เสียงกลางเนี่ยน้อย นิดนึงก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็จุดอ่อนเล็กน้อยก็คือเป็นเรื่องของการสัมผัส เวลาที่เราใส่หูไปเนี่ยเขาเซ็นเซอร์หูไวเกินไปนะครับทำให้เราต้องปิด ถ้าเกิดว่าเซ็นเซอร์หูเร็วเนี่ยกลายเป็นว่าหูคุณไม่พอดีมันขยับนิดนึงกลายเป็นเพลงหยุดนะครับ แล้วก็เวลาที่เราใส่ไปแล้วเนี่ยอย่าไปแตะ ถ้าเกิดไปแตะเนี่ยกลายเป็นว่าสัมผัสมันทำให้เพลงหยุดหรือ skip เพลงนะครับ ก็เป็นจุดอ่อนเล็กน้อยนะ ที่ผมเอามาบอกตรงๆนะครับ ทางร้านก็ให้มาทดสอบ ให้มารีวิวแนะนำก็รีวิวแนะนำตามตรงนะครับถามว่าดีไหมโอเค ค่อนข้างดีถึงดีมาก การตัดเสียงเนี่ยเงียบสนิท ผมก็รู้สึกว่าเออทำได้ดีเนาะการตัดเสียง ANC นี่คือว่าสุดยอดนะครับ รุ่นนี้นะ ถ้าเทียบกับราคาถ้าคุณจะเอามาคุยโทรศัพท์เนี่ยมันก็โอเค การคุยโทรศัพท์ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แต่มันก็ไม่เหมือนกับการคุยผ่าน iPhone อยู่แล้วนะครับ ไม่เหมือนกับหูฟังรุ่นแพงๆ ที่เขามีไมโครโฟน 5-6 ตัวอยู่แล้วตามรุ่นนี้ที่ผมเคยทดสอบนะครับ รุ่นนี้เสียงเหมือนเป๊ะ แต่รุ่นนี้ก็ราคาเทียบกับความคุ้มค่าแล้วถือว่าเยอะนะครับ สามารถสั่งซื้อมาลองได้เลยราคาไม่แพงสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาสินค้าจากทางร้าน สินค้าทางเลือกมารีวิวชมนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ